สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง นายช่าง มาแล้วเอากระบะปูนมาแล้วพี่น้อง สายมาใส่ เพื่อนจะผสมปูน ตอนนี้จะผสมปูนแล้ว ผสมปูนก็ เฮ็ดแบบนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดแบบเท
มาตุกยก ยกปูนหน่อยเร็ว ยกยกเจ้าเด้ ยกยกยกไม่ใช่จก
<laughs> ผู้เฒ่าว่ากันนะพี่น้องบอกให้ยกว่ายกปูนสั่นบักจกเจ้าเนี่ยพะนะ
ปูนนั่นไว้สว่างเดี๋ยวเจ้า
เฮ้ยโอ้แมน
พี่ไหมปูนพี่ไหม
เอามันสิมัน มันสิเป็นก้อนเด้อ
มามามาเอาออกเอาออกไว้ตะวัน
ฮะ ไว้สว่างพี่ไหมปูนพี่เดี๋ยวผมยกไปให้เนี่ย
จับขันไว้จับขันมัน มันทุกเป็นก้อนไว้แต่มาก่อ
อืม ยกยกไปเพิ่นนะพ่อใหญ่เอ้ยผู้นั้นผู้ผู้ผู้เฒ่าเออ เอาพ่อใหญ่ตามว่าสิยกปูนแข็ง ปูนบ่แข็งดอก ฮะ
เห็นดอกที่บ่ได้
เอ็นเด้าบ่ได้ติ
สู้สู้ฮะเข้าแต่แล้วไป หนักเลย
โอ้ โอ้ตะกี้ตะกี้ซ้ำนี่เบาๆได้พี่น้องพ่อใหญ่เฒ่าว่าเราแบกเทละสองหมดเด้อเดี๋ยวนี้เราเฒ่าแล้วแล้ว สองบ่ได้แล้วพี่น้อง
แม่นี่เห็นดอก
เอ็นเด้าสั่นพี่น้องไปแล้วเอ็นเด้าพ่อใหญ่เอาย่างเอ็นเด้าดูพี่ใหญ่เอ็นเด้าขาด <laughs> พ่อใหญ่เฒ่าว่าย่างเอ็นเด้าขาดพี่น้อง <laughs> เอ็นเด้าขาดงับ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 ไปแล้ว สร้างที่ผสมปูนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เริ่มไปทำไปพี่น้อง
มันบักม่วงเฮิมคือกินแซ่บแล้วบักเขียบเฮิมคือกินบ่ได้ว่ะ
<laughs> บักขวบักม่วงเฮิมกินได้แต่บักเขียบเฮิมเป็นจังไดตัว มันหวานบ่
คือบ่แซ่บคือบัก ม่วงเฮิมว่ะ
<laughs> อันบ่แซ่บคือบักม่วงเฮิมเด้อ โอ้บักเขียบเฮิมกับบักม่วงเฮิมมาคือกันเนาะพี่น้อง อืม ก็พี่น้องผสมปูนไว้สักกอ แม่แบบ สมปูนทำแม่แบบ
เลยกาแฟมาที่เนี่ย
เออเออเออ
ทางนี้ก็วุ่นพี่น้อง
จังสี่แล้ว ถ้าเขาเฮ็ดศพไปจังซั่นละคุณน่ะ
อืม เออขี้ฝุ่นเนาะขี้ฝุ่นปูนขี้ฝุ่นหยัง เต้าลูกตาลให้กินข้าวกับหนึ่งปลากับไอ้เต้ย
แซ่บหลาย
เออแซ่บหลายแซ่บบ่อีหลา
ครับจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมแซ่บหลายพี่น้อง กินข้าวกับหนึ่งปลาค่อยไง กินเบิดหลายแล้วเด้นะผู้เดียวนะ
ปลาตัว
อืมปลาตัวบักไง กินเบิดหลายแล้ว
ปลาสดเนื้อมันหวานเนาะ
โอ้ปลาสดเนื้อหวาน
แคบ
แซ่บนะอืมกินคำใดก็แซ่บขนำพี่น้อง ร้านค่อย อืม
แล้วมันมันน้องนะลูก
ได้มาน้ำเด้อลูกเด้อ
มีได้ครับอันกินแล้วกินกาแฟยาย
บ่เย่บ่ทันกิน
ยาย
เย่บ่กินหรอก
ยำมันแล้วครับมันดี
อืม
แต่มันมันมันยังตัวใหญ่กว่ามันกินเนาะ
อืมมันกับแมงมันเนาะโอ๊ย
ปลา ไงเราก็มั่งทั้งนี้เนาะ
เราเป็นคนกลัวเราคนก็มามั่ง
จ้ะ
<laughs> คนมาดูคนมา
ต่อไปแล้วว่าสิบ่มัดแล้ว
แล้วสิบ่มาเฮ็ดให้เราพี่น้องจ๋า
อ่า อืม เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็มั่งแล้วว่า เฮ็ดแล้วก็มั่ง เอ็นเด้าเราก็ยังบ่ดีบัดนี้เนี่ยถ้าเบิ่งท่าเราแบกแบกไม้ไปแล้วเอ็นเด้าเราสิเป็นจังไดพี่น้อง
เอาพี่เต้ยบ่ได้ซื้อน้ำแข็ง
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ็นเด้าขาดไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ถังไว้ตาเด้อลูกเด้อ
โอ้น่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งเด้อลูก
เฮ็ดไปม่วนไปเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซีเรียสหลายมันก็เมียเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ นี่นะจ้ะก็สิเตรียมมามั่งอันนี้เด้อบัดเนี่ย เอานี่ออก เอานี่ออกแล้วก็ บานกระจก เลี้ยงอยู่นี่บานกระจกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเพิ่นก็สิเอาออก พวกจังนี่ขนบ่บ่ออกบ่ได้เนาะพี่น้องหวาน ขนบ่ไหว
มันไม่ระวังแตน
แตนอยู่ไหนคะ
อยู่ตรง
แตนเนี่ยอยู่รถ
เจ้
มีแตนเนี่ย
โอ้มีแตน มีแตนพี่น้องมีแตนยายหนุญาต อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิเก็บไป
ใส่หลังคาเนี่ย
สิเคลียร์พื้นที่หม้องนี้เด็กน้อยเพิ่นก็สิ ยกตู้กับแล้วก็เตาแก๊สอันนี้ออกไปนะพี่น้อง อืม อันนี้ทางเนาะ เอาเคลียร์ทางนี้พี่น้อง ทางทางนั้นเพิ่นก็ ผสมปูนที่ก่อ พญาทางเงาะแล้ว เป็นลูกน้อง
ลุงแดงจะปลดออกแล้ว
เออเป็นลูกมือนั่นล่ะเป็นลูกมือแล้วก็สิเฮ็ด นั่นเด้สว่านนั่นน่ะ สว่านไฟเอาถอดหัวน็อตอ่ะ
ลุงแดง
ในหลังอันนี้ตาแหล่ยกมาเด้ อยู่น้ำกัดเบิดซั่น เออหัวหน้าสร้างเพิ่นเอาเครื่องมือมาให้อันพ่อเฒ่างอใส่พี่น้องเบิ่งสิใส่เป็นบ่ <laughs> สิใส่เป็นบ่น้อบัดนี้เนาะบู๊ยเพิ่นเอาเพิ่นเอาเครื่องมือมาให้เพิ่นทิ่มหลังเครื่องมือไว้อยู่นี่ล่ะซั่นว่าเถอะเบิ่งแล้วสิเฮ็ดอันใดเป็นอันใดเป็นบ่ อืม มันเป็นก็ถามเพิ่นเด้อ <laughs> อ่ะพี่น้อง สิใส่หัวใดไปหัวใดเนาะบาดอ่ะ นี่ล่ะพี่น้อง อืม ตามคำสั่งเพิ่นล่ะ พอทองเงาะ <laughs>
ป้านุ้ยไม่ไปกินข้าวเหรอ
นี่มันก็เอาน้ำไปผสมหมูหมูผสมปูน
ป้านุ้ยไม่กินข้าวเหรอ
อ่าป้านุ้ยยังไม่หิวค่ะ หนูกินเลยค่ะ หนูกินแล้วหนูจะได้โตไวๆแล้วหนูจะได้ช่วยงานแม่นะคะ อืม เริ่มพี่น้อง ผสมปูนก่อ ก่อแค่เป็นแม่แบบพิมพ์ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าก่อ เฮ็ดเป็นห้องเด้อ เฮ็ดเป็นแบบไว้แต่เทป เทปปืนพื้น ขันขันไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิประมาณนี้แหละจ้า ก็สิประมาณนี้แหละผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆจากช่องในเด้อจ้า น้องหลบทางตาก่อนลูก หลบทางตาเออนะ เดี๋ยวเพิ่นก็ผสมใส่กัน สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสวัสดีจ้ารอชมไปเรื่อยๆจ้า